อันนี้ก็ภาษาอังกฤษนะครับขอบคุณ FC เด้อ ลูกวางก็ มองแล้วไม่เห็นตัวหนังสือแล้วก็มันขาวไปหมดนะครับ FC ครับเราก็รอลุ้นอยู่นะครับ FC รอลุ้นอยู่คนก็เต็มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกัน นะครับ FC เอาแล้วก็หัวใจบวกบวกนะครับหัวใจปิดตามานะครับ ทำแล้วก็ ก รวิภานะครับ ลุงป้าต้องได้รับความเป็นธรรมนะครับถูกนะครับ FC ลุงอ่านซ้ำ ครับวันนี้ก็น้องตองก็นั่งอยู่ตรงนี้ครับสี่เดี๋ยว ทุกคนเขาก็รอลุ้นอยู่นะครับโน่นนะครับ ดูบรรยากาศในวันนี้นะครับ ก็คึกคักเป็นส่วนมากนะครับสี่ ครับแต่ก็ทุกคนก็ใจจดใจจ่อกันนะครับ FC ก็รอลุ้นนะครับนาทีระทึกใจใกล้แล้วนะครับ FC ครับนี่ก็หัวใจผูกโบนะครับครับหัวใจบวก ไปหัวใจตาโตนะครับ ครับแล้วก็ เข็มทองนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับเพราะว่าตัวหนังสือมัวจังเลยนะครับ FC กล้องของลุงหว่างมัน ร้อนนะครับ FC ห้องร้อน ห้องก็ไม่ชัดเท่าไหร่ละ ครับ แล้วก็ <coughs> บางทีอาจจะได้ถ่ายแค่คลิปไว้นะครับ FC ลุงหว่างอาจจะ ไลฟ์สดนี้ ไม่ค่อยจะได้ไลฟ์นะครับเพราะว่ามันโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีนะครับ FC มันจะมัว มันจะไม่ชัดแจ๋วนะครับ FC ครับนี่ก็ชูมือบ๊ายบายนะครับ ครับชูมือบ๊ายบายมานะครับครับนี่ก็ วันนิ สาหรือเปล่าเนาะ วันนิสานะครับหัวใจตาโตนะครับ นิสานะครับ <coughs> ตรงนู้นคนก็เต็มกันหมดนะครับสิ เพราะว่าคนวันนี้คนเยอะนะครับคนเยอะ คนเยอะมากเลยนะครับสี่ นักข่าวก็เต็มอยู่นะครับ ครับนี่ก็มี ตำรวจมาด้วยนะครับตำรวจก็มาคอยดูแล นะครับ พี่น้องของเรานะครับ ตำรวจก็มาสอดส่องดูแล รักษาความสงบอยู่นะครับ วันนี้ แต่ลุงหว่างก็ให้น้องตองกับอยู่กับน้องพลอยอยู่ตรงนี้นะครับสี่ลุงหว่างก็ ค่อยๆมาสอดส่องดูนะครับ อยู่นั่งตรงร่มกำแพงนี้นะครับสี่นี่เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ น้องตอง
สวัสดีค่ะ
กินอะไรกัน
ไอติมค่ะ
อ๋อ แซ่บอยู่บ่ แซ่บ นะครับดูน้องตองอยู่ตรงนี้ ครับนี่ก็ลุงหว่าก็ ออกไปแป๊บๆหนึ่งนะครับแล้วก็จะเข้ามา คอยดูแลน้องตอง เดี๋ยวกินยาแก้ไออีกก่อนนะครับซีโอ้ย ว่าจะหายไม่หายนะครับซี แต่ก่อนลุงหว่างเป็นหวัดเป็นไอเนี่ยหายเร็วอยู่นะครับแต่อันนี้ไม่รู้ นานหายจังเลย เป็นอาทิตย์แล้ว ครับลุงหว่างก็อยู่ด้านนี้แหละด้านหลังนี่แหละแอบอยู่ตรงนี้แล้วก่อนนะครับพี่ เราก็ต้องรอลุ้นนะครับให้กำลังใจลุงป้ากันต่อไปนะครับซี นะครับ ถ้าผลจะออกมายังไงก็แล้วแต่เนาะ FC ถ้า คนก็คอยให้กำลังใจอยู่นะครับ FC ก็รอลุ้นนะครับแต่ลุงหว่างเชื่อว่า คงได้รับความเป็นธรรมแน่นอนนะครับ FC ครับนี้ก็ น้อยนะครับ หัวเราะมานะครับ ครับแล้วก็ลุงวางนะครับ ลุ้น ผล ยังว่ารอดไหมนะครับรอดครับ ลุ้นครับลุ้น ลุงหว่างเชื่อมั่นใน ตัวลุงนะครับสี่ รอดแน่นอนนะครับ ครับแล้วก็สู้ๆนะครับขอบคุณมากนะครับสู้ๆครับ ครับภาษาอังกฤษนะครับ สู้ๆนะครับ ทำได้ก็ วันนี้นะครับ FC วันนี้ทุกคนก็ตื่นเต้นกันมากนะครับ FC ใจของลุงหว่างก็เต้นตึบๆตับๆอยู่นี่แหละ <laughs> เบาตัวเบาตนเนี่ย ก็ภาวนา นะครับก็ให้ลุงป้าได้รับความเป็นธรรมนะครับ FC นะครับ ขอให้ ลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ขอให้ชนะในคดีนี้นะครับ FC ทำดีย่อมได้ดีนะครับ ก็ ถึงแม้ว่า ทุกคนจะมอง ทางลบนะครับ แต่ ความเป็นจริง ฟ้ามีตาสวรรค์มีจริงนะครับสิ เพราะทุกคนก็ ลุ้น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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับแล้วก็สู้ๆหัวใจมา5ดวงนะครับ ครับแล้วก็สวัสดีค่ะลุงหว่างสู้ๆป้าก็ลุ้นอยู่ที่บ้านค่ะป้าเล็กค่ะขอบคุณมากครับป้าเล็กนะครับครับ ไม่ว่าจะลุ้นอยู่ที่ไหนนะครับป้าเล็กนะครับ ก็ได้รับกำลังใจดีๆจาก FC ทุกคนก็มีพลังต่อสู้ อุปสรรคไปได้ต่างๆนะครับ FC ก็ขอขอบคุณ FC ทั่วโลกนะครับ ที่คอยให้กำลังใจ ลุงป้ากันแล้วก็คอยให้กำลังใจ YouTube ทุกคนนะครับช่วยดูคลิปดูโฆษณาไม่ข้ามโฆษณานะครับก็ขอบคุณ FC ทั่วโลกนะครับ วันนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับ เราก็มาลุ้น ครับแล้วก็กำลังบวกให้ลุง ป้าชนะทุก ทุก สิ่งอ๋อทุกสิ่ง ที่เข้ามานะครับครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ ครับนี่ก็ตัวหนังสือมันมัวนะครับ FC ก็โทรศัพท์ของเรามันมัวกันเลยอ่านไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ FC นะครับครับนี่ก็นงเยานะครับหัวใจบวกๆนะครับ ครับนี่ก็เด กดนะครับ ขอให้เป็นข่าวดีนะลุงหว่างขอบคุณมากครับ ครับแล้วก็ทุกคนก็เชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่น ว่า ทุกอย่างต้องเอาออกมา ทางบวกนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็ ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นะครับสีที่ผ่านมาก็ลุงป้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ แต่ก็ถูกคน เขา กล่าวหากันเองนะครับ FC ก็กล่าวหาว่าลุงเป็นคนผิดนะครับ แต่ความจริงนั้น ทุกคนก็ นี่นะครับ FC ก็ลุ้นๆกันอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ FC ทุกคนนะครับขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณที่ FC นะครับคอยให้กำลังใจ ลุงหว่างแล้วก็ลุงพลป้าแตนกันอยู่นะครับ ครับนี่ก็รอลุ้นกันเลยนะครับ FC นะครับ วันนี้นะครับวันนี้นะครับคงไม่เกิน ช่วง บ่ายแก่ๆนะครับ FC ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้วเนาะ ก็ประมาณเที่ยงนะครับตอนนี้ ก็คงประมาณเที่ยง